ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จะนี้ไม่ว่าจะนานถึงเพียงไหน พอ
โอเคสวัสดีครับอยู่กับเราในนะครับวันนี้ในเกม อ่าสลามในดินแดนมหัศจรรย์นะครับเหมือนจะดัง
สลาฟ in Wonderland นะครับ
สลาฟ in Wonderland นะครับ หรือชื่อไทยก็สลาฟอินในดินแดน
โอ้ยคนคนเก่งอังกฤษก็งี้แหละรู้
เอาเราก็เก่งนะเออ ก็มันก็มันชื่อไทย
Wonderland แปลว่าอะไร
ชื่อไทยฮะ
Wonderland แปลว่าอะไร
ก็ดินแดนมหัศจรรย์ไง โอเคเล่นยังไงเล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็นเลย
แล้วบอกแล้วค่ะว่าเราเน้นไม่เก่งอังกฤษนะฮะ
อ้าว อืม คะแนนก็ได้เยอะอยู่
Destiny แปลว่าอะไร
ฮะ เดสนี่เหรอโชคชะตา
โอ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
อ้าว เล่นไม่เป็น
มามามา แล้ว stupid อะ stupid
โง่เง่า
โอ้ยรู้ได้ไง silly อะ
ฮะ
silly แปลว่าอะไร
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้บางคำก็ไม่รู้หรอก
โง่
อ่า เน้นจังปะ
แปลว่าโง่
โอเคสร้างห้องนะ สร้างห้อง
เฮ้ยไม่ต้องสร้างเดี๋ยวเสียแครอทอย่าสร้างอย่าสร้าง
อ่างั้น
เฮ้ยสร้างดีถ้าเกิดเล่นด้วยกันก็ต้องสร้างดิเออ
เออ
ลองเนี้ยสร้างได้ไหมอ่ะเราไม่อยากสร้างอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะเราไม่เคยสร้างอ่ะ
เราไม่เคยสร้าง
แป๊บนึงขอขอเข้าเกมก่อน
ไม่เคยเล่นด้วยซ้ำ <laughs> โอเค
เฮ้ยเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ ขอตั้งค่าก่อนออกจากเน็ตเกมโหนดไม่ใช่โหนดโทมัสเอ้ยไม่ใช่ไอ โฟนของโทมัสก่อนเดี๋ยวช้า
บลา
โอ้ยช้าเหลือเกิน โอ้ยช้าจัง แหม เกมมามามา เล่นเล่นลื่น เกมอินดี้ดีบัสพีเซน
เกมอินดี
เสนอ เกม กำลังตรวจสอบ
เกมเลยเกมกำลังตรวจ รอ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 
เกมกำลังเริ่มเกม
เกมกำลังเริ่มเกม
สลับในแดนมหาภัย
มันตภัย
สลับในแดนมหาภัย
สลาฟในแดนอุทกภัย
สลับไม่ใช่สลับสลับในดินแดนมหันตภัย
สลัมในแดนอุทกภัย
เด็กสลับในแดนมหันตภัย
เป็นเรื่องราวของ ชาวบ้านชนเผ่าสลัมที่ อยู่อยู่ในน้ำท่วมมัวใหญ่แล้ว
อยู่ในดินแดนแห่งมหันตภัยพอเขาได้เล่นการ์ดปุ๊บ ในดินแดนของเขาก็กลายเป็นสลาฟในดินแดนมหัศจรรย์
ไปเรื่อยแล้วเอ้ย กลับมาก่อน
อะไรนะ
กรรมกร โอเคขอสั้นต่ำ
กรรมกร
เออ
แล้วเมื่อไหร่จะได้เล่นเนี่ยช้าจัง
รอโหลดสิ เดี๋ยวเจอ
โอเคแล้วโอเครอ
ตอง ไปเรื่อยแล้ว
จะเอ๋กดกดรางวัลก่อน อยากให้ได้แสนจังเลยอ่ะ เป็นเป็นสโอ้ ของจริงแบบโอ้ยเลยอ่ะโหยเหี้ย
เล่นเล่นสติกเกอร์เรื่อยแล้วทองทอง
เอามาเล่นกันสร้างห้องยัง
ทอง สร้างมันเป็นเล่นยังไม่เป็นเลย
นายกดเลื่อนเลื่อนตรง ตรงตรงกลางไปเรื่อยๆไอ้ไอ้ที่เขียนว่ารายการห้องอะบอกไปเรื่อยถ้าเกิดนายเจอคำว่าสร้างสร้างห้องอะแล้วกดเข้าไปแล้วนายแล้วก็เขียนรหัสด้วยอะไรจะได้เข้าได้
โอเค
ไงนะ
รหัส
หาเอาหาเอานะ
รหัส locknas
เร็วๆก่อนที่จะไม่มี
locknas หนึ่งเก้าหนึ่งอ่ะรหัส
หนึ่งข้อหนึ่งใช่ปะ
locknas หนึ่งเก้าหนึ่ง สร้างห้องอ่ะ
เดี๋ยวนะจะค้นหาห้อง
อ่ะห้องนี้มีผู้เล่นอื่นสร้างไปเลย
จะค้นหาห้องไม่ได้จะสุ่มห้อง ค้นหาห้องไม่ได้สุ่มห้อง
ระดับมากกว่าสามถึงจะเล่นได้
เฮ้ย
ต้องมีระดับมากกว่าสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออก เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราเล่นเกมอยู่ ขอเล่นก่อนได้ป่ะเดี๋ยวแป๊บนึงไปเล่นไปแล้วกันเดี๋ยวเราขอเล่นก่อน
อ่า
มันค้นหาไม่ได้อ่ะมันไม่ได้เขียนรหัสอ่ะ อ๋อเวลาเขียนรหัสยังไงแป๊บนึงขอเล่นก่อน
ยังไม่ได้สร้างเลย
ลงเล่นมัน
งั้นผมลองมาเล่น
ย้ายมาย้าย
ผมลองมาเล่นกันเลยกันยังยังไม่ระดับสาม เสียงสะท้อนว่ะ
ลงเน็ตรอไปก่อนได้ป่ะ
อ่าความที่เล่นเล่นไม่เป็นมาก
ไม่เป็นเราสอนก็ได้
ลงไพ่ อ่าลงไพ่
เดี๋ยวรอก่อน
เล่นเล่นมั่วมากอ่ะทิ้งทิ้งมั่วเลยอ่ะ ผ่านอ่ะผ่านนะ
เกินรอเไม่นานเกินรอ
มันผ่านมันผ่านกันหมดเลย
จำไว้ไม่นานเกินรอ
อ่าฮะมั่วมั่ว
เฮ้ยนอนเกิน
อ่ะมั่วมั่ว
นอน
เล่นเสร็จบอก
เล่นเสร็จบอกโอเค
เล่นเสร็จบอก
อาจจะนานเพราะว่าเล่นสองตาเล่นเล่นเล่นหนึ่งครั้งสองตาเข้าใจปะ
สี่สาม สองหนึ่ง เมื่อคน ผ่านแม่งผ่าน อ่ะผ่านแม่งหมดเลยเออดี อ่ะมึงจะเล่นกันไหมเนี่ยมึงผ่านตลอด เออ ไอ้นี่ก็ผ่านอีกแล้วอ่ะผ่านผ่านอ่ะผ่านด้วย อ่ะ มึงเล่นเลย
ทำไมการต่อสู้ครั้งแรกมันเร็วเหลือเกิน
การต่อสู้แห่งการผ่าน เอาผ่าน
อู้รีบตัดการ มันได้เป็นคิงแล้วเราต้องปลงพระชนคราวหน้า
เล่นไม่เป็น ความเล่นไม่เป็น
โอ้ย
ผ่าน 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 ผ่าน
เอื้อ
อ่ะมั่วมั่วลงลงมั่ว ลงมั่วมีเลขเจ็ดไม่มีแปดเว้ยไม่อา
ได้ ได้
โอ้ห้าห้าห้าไม่ ผ่านแม่งเออ สอง เอาให้ชนะเอาให้ เอาให้เอาให้
หมาเห่ามา
มาผ่านผ่านแม่ง อ่ะต้องลงแล้วอ่ะลงมันลงมันซะเลยอ่ะ
ลาลา ลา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 นานาใจใจโดโฮซาตดีดาดีดาดีดีนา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 
แกะ มั่วมาก เล่นแบบมั่ว แปดอ่ะลงไป
ไก่โดนดักก็หี แมวตัวน้อยตัวนี้ในคอกฟาร์มเฮ้ยไม่ใช่คอกฟาร์มโพนี่วิวมาตัวหนึ่งใจละอันนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะมีเขาสั่งเฉย
มั่ว แล้วแล้วมันร้องเองมันจะติดลิขสิทธิ์ได้ไงฟะ ลงมั่ว
นี่
เล่นไม่เป็นนี่อย่าด่าผมนะ
แบบเขามาล็อก
ไม่เคยเล่น
ให้เขามาล็อกจะไม่
ขอผ่าน
โดยไม่มีเครดิตจังโอ้ยขอผ่าน
ขอผ่าน นี่มันศึกแห่งการผ่านหรือไงเนี่ยชนะไปคนละ
บางครั้งถ้าเกิดนายเล่นนะถ้าเกิดนายนายนายได้สลับสองรอบอะนายจะเสียตังค์เป็นหมื่นเลย
ผ่าน <gasps> ยังไม่เสียสักบาทเนี่ยผ่านตลอด มัวมัว
ไม่มีคุกกี้อะคุกกี้ คุกกี้เขาเรียกว่าตังค์ ในเกมนี้นะ
เออ ตังเดียนมหัศจรรย์ ขอผ่าน
โอ้โหลิปตันการ์ด
เหลือใบเดียวแล้วท่าน เอือกเอือก
ไม่เดียวแต่ว่าเกิดเลขน้อยก็ไม่สามารถเล่นได้
เลขหนึ่งเนี่ยนะ
ได้เป็นคิงควาย
ผ่าน เหลือใบเดียวโอ้โหไอ้นั่นเหลือสิบเอ็ดใบ
ได้เป็นคิงควาย
มันเป็นคิงไปแล้ว
บัฟฟาโลวิว ได้เป็นควีน
ไม่เหลือใบเดียว
ได้เป็นลิงกันดองกี้
ผ่านดิครับ เฮ้ยผ่านตลอด โอ้
เยี่ยม ลงเลขแปดไปเลย โอ้ไอคนนี้ก็ผ่านบ่อยจังเลยเลขแปดยังไม่มีอีกเหรอ
ผ่านเฮ้ยผ่านเล่นไม่เป็นผ่าน
การไปเลยลิปตันการ์ดได้เป็นควีนแล้ว
ควิง เฮ้ยผ่าน ไม่ผ่านก็แพ้ดิ เล่นเกลือมันก็ยืดเยื้อดิ ชาติไหนชนะกันวะเนี่ย ผ่าน มี
มีคนหลุดด้วยแหละ
ดีดี
อืม
อืม
อ๋อเป็นสครับ โอเคเดี๋ยวได้เล่นด้วยกันแหละ
ผ่าน ผ่าน เล่นแบบมั่วมาก
กี่โมงแล้วเนี่ย อ๋อ แม่ใกล้กลับมาแล้ว งั้นรีบๆแคสรีบๆจบแล้วกัน
จะทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ย ยังไม่ได้กินข้าวเข้าเข้ากลางวันเลย ผ่าน
นี่นี่มันจะดึกแล้วนะ
เออ หิวข้าว เออผ่านเออผ่านเออ เออ อ่าใบเดียวหมดแล้วอ้าวอ้าว อ้าวศึกแห่งคนใบเดียว
เสียดิโอเคมาลงเนสลงเนสเลยแล้วนะ
ฮะ
เร็วเร็วนะเนส
อ่า
เล่นเสร็จยังมันออกมันออกจากการเล่นเกมไม่ได้นะมันต้องรอเล่นเสร็จก่อน
เออ อ้าวนี่เกิดอะไรขึ้น ไพ่รีใหม่อ่า
ใช่ไหม เปรียบกับพี่เป็นแค่คอนไม้
ลองลอยไปอย่างไรจุดหมาย มันใช่เหรอ
มันมันมีอยู่หมายเลย เปรียบกับพี่เป็นแค่คอนไม้จุดแต่ลมกับฝนกับฟ้า
มันใช่เหรอ
บอกนะว่าอายุเท่าไหร่
โบสถ์ไม่ หากมีเรือสักลำแล่นมา
ฟ้าคือลูกใหญ่ฟ้าขึ้นมา
ไม่เคยฟังท่อนนี้เลย ผ่านผ่าน โอ้ยกดไม่ได้ อะไรฟะเนี่ยค้างเหรอ ค้าง
อะไรคะ
อ๋อ อ้าวเผลอกดเผลอกดคนไม่มีคู่เฉย
เล่นเสร็จบอกแย่เวลขอต่ำคิดจะสู้เหรอเดี๋ยวเจอ
เดี๋ยวเจอ
ไม่จะสู้เหรอนับเป็นนับเลขเป็นปะเดี๋ยวลงแล้วบอกตอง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 
ไม่เลยไม่ ไม
เก้าฮูฮูฮูขอบพระคุณ
่
มาเห็นตรงสติกเกอร์ว่ามีมีชื่อเราขึ้นปะ
หึ
ตรงข้อความอ่ะมีชื่อเราขึ้นปะ
ไม่รู้ ไม่มี อยู่ในเกมอยู่มั้ง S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 
ไม่รู้ดิ
ขอต่ำต่ำขอต่ำต่ำ ไม่มีขอผ่านได้ไหมอ่ะลงไพ่แล้ว โอ้เหลือเก้าแล้ว อันดับสองเอ้ยอันดับสาม แฟบแฟบแฟบ
มีคนชื่อปองกูลเล่นเสร็จบอก
ปอกูล
มาทำไมให้อายบ้านแมว
ผ่านหมดเลย
บ้านแมว
ผ่านผ่าน ผ่าน
เล่นมาตั้งนานเพิ่งเวลสิบสี่เองอะ
แปด
เวลช้ามากๆ
ไม่มีแน่นผ่านเลย
แต่งตัวแป๊บนึงนะ แต่งตัวเฉยไม่ได้อาบน้
อ่าแต่งตัวทำไม ผ่าน
ำมึงจะผ่านหลายรอบมากเลยนะ
ผ่าน นั่น
ผ่านผ่านไปให้ปล่อยให้ไหล ไป
ปล่อยให้ไหล
ให้ไหลลงสู่ทะเลให้ไหล ไป เปรียบกับพี่เป็นแค่คน
มันใช่มาจากไหน
คนก็ไป
มันมาจากไหน
โปรดเมตตาแม้คือลูกใหญ่ซัดขึ้นมา
หากมีเรือสักลำแล่นมา
วันเวลาที่เคยพบเกินจากทุนไหน
ไปเรื่อยแล้ว สอง ผ่านผ่าน
วันเวลาที่เคยพบเธอจากตรงไหน มันไม่พอจะฉุดรั้งหัวใจ
จิ๊บไม่มัน อ่ามันได้คิงไปแล้ว
พัดผ่าน แค้นอัน
เจ
มากมายแต่หายเท่าโดนหักหลัง
บอด
ทำลายไม่เหลือแม้แต่เดียวหนึ่งถึงรักเธอเท่าไรก็ขอให้เธอจากไปพ้น ไปแล้วอย่ากลับมา
ผ่าน
ไปหาคนอื่นเขา
อ้าวไพ่จะหมดแล้วเนี่ย
ตรงนี้ ไม่มีแล้ว
อ้าวออฟไลน์ไปคนหนึ่งแล้ว
ความปวดร้าว เห็นเขาดีกว่ากลับไปอะไรนะ
ฮะ ออฟไลน์ไปคน
พูดอะไรเมื่อกี้
ออฟไลน์ไปคน คนออกไปแล้วคน
นายนายเพลงที่กิมซีเล่นในไอ้ Time of Real อะไรอย่างอะ
ทำไม
มันเป็นตึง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 อย่างเงี้ยมันเป็นเพลงชื่อว่าอะไรอ่ะ
นี่แน่ไม่รู้ดิไม่เคยฟัง ขอผ่านโอ้โห
ถ้าเจอถ้าเจอจริงๆเราจะเอาไปทำเป็นเสียงประกอบใช่ไหม
ไม่ ไม่
ทำได้จริงนะถ้าเกิดนายใช้แอปในคอมอ่ะ
อืม
มันต้องเรียกโปรแกรมดิโปรแกรมในคอมเพราะว่ามันไม่เหมือนในโทรศัพท์ iPad iPod iPad ไอ Android ไอขวาเอ้ยใช่
อ้าว ตกที่น้ำลำบากอ้าวตังค่า
เกมที่แปลกเนาะการมีการ log in log off มันมันต้องเป็น log out ไม่ใช่เหรอแปลกๆไง log off
log off
log off ว่าปิดไม่ใช่เหรอ
เย่ตังลบเก้าร้อยเย่ดีใจลบเก้าร้อย
log off locknas log in แค่นั้นแล้วเหรอ
ตอนตังลบเก้าร้อยชนะ ชนะถุยดิ
แปลกๆเนาะพอเราเล่นเกมแล้วเราได้เป็น queen อะก็แปลกๆเนาะ
เล่นเล่นไม่เป็นครับโอเค
โอเคมาสร้างห้องนายชนะใช่ไหม
ไม่ชนะเว้ยเล่นไม่เล่นไม่เป็นเล่น
เล่นเสร็จยังอ่ะเล่นเสร็จยัง
เล่นเสร็จแล้ว
โอเคสร้างห้องเลยห้องสามเจ็ดอ่ะหาดิเลือกกดเลื่อนไปเรื่อยๆเจอห้องสามเจ็ดเอ้ย เราเออไซเบอร์ สตรีมมิ่งอ่ะ
stream เหรอ งั้นเลิกเลิกแล้วไปไปไปดู
อืม
stream กันไปไป
โอเคไป
โอเคบ๊ายบายครับ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืม like และคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าดีอะไรไม่ดีนะคะอย่าลืมกดไลค์เพจด้วยเพจได้คลิปบ๊ายบาย
ไม่มีเขตใต้คลิปนะครับโอเคบาย
โอเคเดี๋ยวไปคุยกันในทอล์กทอล์ก
อ้าว